สวัสดีครับวันนี้เ,เป็นพอดแคสต์ของอับดุลไททูปเป็นครั้งแรกเลยนะครับอันนี้ก็เป็น EP ีที่1นึ่งเลยเโดยมีความตั้งใจที่อยากจะมาเล่าในแบบที่เป็นพอดแคสต์นะครับเพราะว่ามีหลายๆคนที่คอมเมนต์เข้ามาในช่องของเรานะครับว่าอ,อ,อยากให้มีคลิปที่ยาวกว่าน,นี้นะครับหรือว่าเป็นคลิปที่มีลักษณะในการพูดคุยแบบเป็นกันเองมากกว่าที่จะมา เล่าในแบบกระชับนะครับผมก็เลยอยากจะลองทําในรูปแบบพอดแคสต์ดูนะครับว่า,เ,าเมื่อทําแล้วจะมีความน่าสนใจขนาดไหนนะครับแล้วก็จะมีคนที่สนใจฟังในรูปแบบแบบนี้เนี่ยมากน้อยขนาดไหน,นครับในหัวข้อของวันนี้ก็คือทำไมนครศรีธรรมราชเนี่ยถึงได้ชื่อว่าเป็นเมือง12นักษัตร์นะครับที่มาของการนำเรื่องนี้มานำเสนอก็คือ ผมไปอ่านเจอหนังสือเรื่องหนึ่งนะครับของนิยาาตยสารตุวยตูนเมื่อนานมาแล้วนะครับก็คือจำได้ว่ามีบทความของท่านหนึ่งนะครับขออนุญาตที่จะอ่านให้ฟังตรงนี้เลยนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือในรอบปี2,520เดือนพฤศจิกายนนะครับเป็นตุวยตูนฉบับพิเศษในหน้าที่6เป็น เรื่องประหลาดไทยโดยเพชรแก้วนะครับเ,เขาก็เขียนเล่าว่านะครับในบรรดาหัวเมืองต่างๆทางปักใต้ของราชอาณาจักรไทยในสมัยก่อนเนี่ยดูเหมือนกับว่าจะไม่มีเมืองไหนที่ใหญ่โตและก็มีอํานาจเท่าเทียมกับเมืองนครสีธรรมราชเลยสักเมืองเดียวนะครับแม้ว่าเมืองนี้จะปรากฏว่าครั้งหนึ่งนั้นเคยเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรศรีวิชัยมาแล้วก็ตามแต่ว่าตามที่โหนได้กล่าวเอาไว้ปรากฏว่า เมื่อครั้งเจ้าเมืองนครรีธรรมราชทรงมีอำนาจอยู่เขาได้เคยปกครองหัวเมืองขึ้นต่างๆในรูปแบบ12นกษัตริย์มาแล้วโดยมีการใช้สัตว์ประจำปีเป็นตราของเมืองขึ้นนั้นๆนั่นก็คือเมืองสายบุรีใช้ตราหนูเมืองปัตตานีใช้ตราวัวเมืองกาลันตันใช้ตราเสือเมืองปะหันใช้ตรากระต่ายเมืองไซบุรีใช้ตรางูใหญ่เมืองพัทลุงใช้ตรางูเล็กเมืองตรังใช้ตราม้า เมืองชุมพรใช้ตราแพะเมืองบันไดสมอขอ,ขอโทษครับเมืองบันไทยสมอใช้ตราลิงเมืองสะอุลาวใช้ตราไกา่เมืองตะกัวป่าและเมืองถลางใช้ตราหมาเมืองกระบุรีใช้ตราหมูนะครับโอ้โหอ่านถึงวักนี้ผมก็มีความรู้สึกว่าน่าสนใจเลยนะครับน่าสนใจในประเด็นแรกก็คือเอ๊ะเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยครั้งหนึ่งเคยเป็น เมืองขึ้นของอาณาจักรสีวิชัยจริงหรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าจะต้องสืบค้นกันต่อไปนะครับแต่ว่าก็มีที่เคยทํามามีหลายตอนเหมือนกันครับที่เกี่ยวกับเรื่องอาณาจักรสีวิชัยนะครับซึ่งก็มีความเกี่ยวพันแล้วก็มีความเชื่อมโยงกันในระดับที่คิดว่าหนีไม่พ้นทางภาคใต้ของประเทศไทยเรานะครับทีนีอ้อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า อ้โมีการใช้วิธีการปกครองโดยการกำหนดหัวเมืองต่างๆให้เป็นในรูปแบบของ12นักษัตย์นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับใน,ในที่มาตรงนี้เนี่ยเมื่อสืบค้นต่อไปก็จะพบว่ามีการบันทึกในสมัยอยุธยาด้วยนะครับว่าเป็นการแต่งในสมัยแผ่นดินสมเด็จพระนารายมหาราชและก็บอกปีปลายแผ่นดินพระเจ้าประาราทอง โดยที่ชื่อพงศวดารเมืองนครศรีธรรมราชฉบับเลขที่36จอมหอสมุดแห่งชาติท่าวาสุกรีหรือตำนานเมืองนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งเป็นปฐมบทของการเกิดเมือง12นักษัตย์ซึ่งเนื้อหาเนี่ยที่มีเขียนไว้ในนั้นนะครับผมหยิบยกมาทั้งทั้งก้อนนั้นเลยนะครับจะอ่านให้ฟังเขียนว่าครั้งนั้นยังมีพระยาธรรมมาสกราชองค์หนึ่งเป็นเจ้าเมืองมัธยะมะประเทศ ผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับมีพระอัครมเหสีชื่อนางสันธามิตราให้นักเทศถือราชสารมาถึงพระยาศีธรรมสกราชในราชสารนั้นว่าพระยาศีธรรมสกราชกอบพระมหาธาตุ84,000พันพระองค์แต่ยังไม่ได้พระบรมธาตุไปบรรจุรู้ความไปว่าพระ,พระยาศีธรรมสกราชกอบพระมหาธาตุองค์หนึ่งสูง37วาแล้วยกพระบรมธาตุขึ้นประจุ พระบรมธาตุและเมืองมัธยมประเทศพระธาตุ8 4 0 0 0ยังหาได้พระบรมธาตุไปประจุไม่แต่ขอแบ่งพระธาตุไปประจุครั้นแจ้งในราชสารนั้นแล้วพระยาก็ให้นักเทศสั่งสอนบาคูทั้งสี่คนเล่าเรียนสวดมนต์ไหว้พระตามพระนักเทศเรียนมาและปรึกษาว่า คิดฉันใดที่จะรู้แห่งพระธาตุจะเอาขึ้นจะได้แจกประจุพระเจดี 84%, ดห0พพระองค์พระยาให้เอาทองเท่าลูกฟักผูกคอม้าเป่าทั่วทั้งเมืองยังมีผู้เท่าคนหนึ่งอายุได้120ปีว่ารู้แห่งอัมมาดเอาทองส่งให้แล้วเกาะตัวผู้เท่านั้นมาทูลแก่พระยาพระยาก็ถามผู้เท่ากราบทูลว่าเมื่อตัวข้าพเจ้ายัางน้อยบิดาของข้าพเจ้าได้เอาดอกไม้ไปถวายที่นั่น พระยาก็ให้นำไปขุดลงพบประเจดีมีภาพยนตรักษาอยู่เอาขึ้นไม่ได้พระยาก็ให้นำเอาทองเท่าลูกฟักแขวนคอมา้าแล้วเปล่าหาผู้รู้แก้ภาพยนต์ ครั้งนั้นยังมีบุรุษผู้หนึ่งชื่อนายจันทีและบิดานั้นไปเรียนศิลปะวิชาเมืองโรมพิสัยครั้นได้แล้วเอาน้ำหมึกไว้ที่ลำขาแล้วกลับมาพระอาจารย์ใช้ภาพยนต์มาตัดศรีรษะเอาไปอักษรนั้นข้าพเจ้าเขียนเรียนไว้อำมาตก็เอาทองให้แล้วพาตัวบุรุษมา พระยาก็ให้แก้ภาพยนต์จึงร้อนขึ้นไปถึงพระอินทร์พระอินทร์ก็ใช้พระวิษณุกรรมมายกพระธาตุขึ้นพระยาก็ปั่นไปเมืองมัธยมมประเทศตามมีตรามาขอนั้นจึงพระวิษณุกรรมช่วยพระยาก่อพระเจดีประจุพระบรมธาตุนั้นไว้แล้วตั้งเมือง12นักษัตริย์ขึ้นแก่เมืองนครศรีธรรมราชปีชวตั้งเมืองสายถือตราหนูปีฉลูเมืองตานีถือตราโคปีขานเมืองกาลันตันถือตราเสือ ปีเถาะเมืองป่าหันถือตรากระต่ายปีมโรงเมืองไทรถือตรางูใหญ่ปีมะเสงเมืองพัทลุงถือตรางูเล็กปีมะเมียเมืองตรังถือตราม้าปีมะแมเมืองชุมพรถือตราแพะปีวอกเมืองปันทายสมอถือตราลิงปีริกาเมืองอุลาถือตราไก่ปีจอเมืองตะกัวป่าถือตราสุนัขปีกุลเมืองกระถือตราหมูผมอ่านจะ ชา้านิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นคําที่ค่อนข้างยากนะครับถ้าสมมติว่าอ่านเร็วเกินไปอาจจะผิดพลาดได้นะครับแต่ว่าที่ผ่านมาไม่แน่ใจว่าผิดหรือถูกยังไงนะครับถ้าเกิดว่าผิดก็ติติงเข้ามาได้ครับผมจะได้อ่านต่อไปให้ถูกนะครับก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรนะครับแต่ว่าจะพยายามหาเรื่องราวต่างๆมาสื่อสารกันนะครับก็มีการถกเถียงกันนะครับในหมู่ของอ นักประติศาสตร์นะครับซึ่งบางท่านก็กล่าวว่าเมืองปันทายสมอเนี่ยน่าจะเป็นเมืองกระบี่ด้วยคําว่ากระบี่เนี่ยหมายถึงลิงจากเรื่องรามเกียรติ์นะครับส่วนขุนกระบี่ซึ่งหมายถึงฮนุมานแต่ว่าบางท่านเนี่ยก็คิดว่าไม่ใช่โดยที่คิดว่าปันทายสมอเนี่ยเป็นชื่อภาษาเขมรสมอมาจากภาษาเขมรว่าทรหมอซึ่งสนธิกับคําว่าปันทายเป็นภาษาเขมรซึ่งหมายถึงท่าเรือเมื่อเอาสองคำมารวมกัน เป็นปันทายสมอก็จะหมายถึงท่าเรือหินแล้วก็ประกอบกับหลักฐานต่างๆในเอกสารนะครับก็จึงสรุปกันว่าเมืองปันทายสมอน่าจะเป็นอำเภอชัย,ยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีในปัจจุบันส่วนอีกเมืองคือเมืองอุราหรือซาอุลานักประวัติศาสตร์ก็มีความเข้าใจแล้วก็โต้แย้งกัน,กนบางท่านนะครับบอกว่าน่าจะเป็นจังหวัดสงขลา แต่ว่าจากหลักฐานในพงศาวดารเมืองคอนครศิีธรมราชซึ่งมีเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าว่าเมืองสอุโขลาก็คือเมืองท่าทองโดยมีพระท่าทองเป็นเจ้าเมืองมีนามเดิมว่าออกพระวิสูตรสงครามรามพักตีย้อนกลับมาที่หนังสือนะครับหนังสือ,อตุวยตูนที่ผมไปอ่านเจอเนี่ยก็มีการอธิบายในเรื่องอดีตนะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้ตั้งแต่ปี2520นะครับก็จริงๆเป็นก่อนที่ผมจะเกิดอีกนะครับ ถ้าใครที่มีความรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์ตรงนี้เนี่ยแชร์กันมาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านต่อก็คือว่าเขาบอกว่าจากการที่เจ้าเมืองนครรีธรรมาราชได้เคยปกครองเมืองขึ้นในรูปแบบของ12นักษัตริย์นี้เองก็เลยทําให้ผู้ปกครองเมืองนครและชาวบ้านชาวเมืองในสมัยนั้นสร้างสิ่งของเครื่องใช้ขึ้นมาโดยที่มีตรา12นักษัตริย์เป็นเครื่องหมายสําคัญอยู่ด้วยซึ่งปรากฏว่าในเขตเมืองนครรีธรรมราชได้มีผู้ขุดค้นพบขันขนาดใหญ่ มีเครื่องหมายเป็นรูปสัตว์12นักษัตว์อยู่บ่อยๆซึ่งเรื่องราวที่แปลกประหลาดของขัน12นักษัตย์ซึ่งมีผู้กุกพบเมื่อหลายปีมาแล้วเป็นแบบนี้ครับผู้เล่าเรื่องเนี่ยเล่าว่าเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาเขาและเพื่อนๆสองสาคนได้ไปเที่ยวที่วัดใหญ่ซึ่งเป็นวัดสําคัญวัดหนึ่งในตัวเมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราช ความตั้งใจของเขากับเพื่อนๆก็คือจะไปสัมภาษณ์นักเล่นเพลงกระบ,บอกที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้กับวัดใหญ่นั่นเองโดยที่ให้เด็กวัดคนหนึ่งนะครับช่วยติดต่อให้แต่ว่าบังเอิญในวันนั้นนักเล่นเพลงกระบ,บอกท่านนั้นยังไม่กลับมาจากเที่ยวเร่ขายยาซึ่งเป็นอาชีพหลักของเขานะครับเ,เขาและก็เพื่อนๆจึงได้ใช้เวลาว่างขึ้นไปหาท่านพระครูรูปหนึ่งนะครับซึ่งชาวบ้านทั่ว,วไปเรียกว่าพ่อท่านเจิม เป็นผู้ที่มีความสนใจเก็บสะสมของเก่าๆและจากการที่ได้พบปากกับท่าน จึงทาให้เขาและเพื่อนๆทราบว่าพ่อท่านเจิมนั้นมีความศรัทธาในสิ่งที่บรรพบุรุษได้สร้างสมมายอย่างหาจับตัวยากเลยทีเดียวท่านได้นําเอาสิ่งของเก่าๆหลายสิ่งหลายอย่างออกมาให้พวกเขาดูและในบรรดาของที่ท่านเอามาให้ดูนั้นมีขัน12บสนักรัต์รวมอยู่ด้วยซึ่งท่านก็มีอยู่ในความครอบครองถึง4ใบและแต่ละใบนั้นก็มีสภาพที่สมบูรณ์อยู่มองเห็นรูปรายสัตว์ทั้งหมดได้อย่างชัดเจน เขาและเพื่อนๆต่างก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่ตื่นเต้นก็ไม่ใช่เพราะว่าเกิดความโลภอยากได้หรอกนะครับแต่ว่าที่ตื่นเต้นนั้นก็เพราะว่าเรายังมีหลักฐานยืนยันตามที่ปูมโหนได้กล่าวไว้ว่าเมืองนครศรีธรรมราชเคยปกครองในรูปแบบของ12นักษัตย์มาแล้วนั่นเองซึ่งแสดงให้เห็นถึงความกว้างใหญ่ไพศาลของอาณาจักรเมืองนครรีธรรมราชนั่นเองนะครับซึ่งสิ่งนี้เป็นตัวที่บอกถึงความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมและประเพณีนั่นเองนะครับ ซึ่งผู้เขียนนะครับก็ได้ตั้งคําถามถามท่านพ่อเจิมไปนะครับอขออภัยพ่อท่านเจิมไปนะครับว่าท่านได้12นักษัตย์ทั้ง4ใบนี้มาได้อย่างไรนะครับซึ่งพ่อท่านเจิมก็ตอบว่าอาตมาได้มาจากชาวบ้านผู้หนึ่งซึ่งเขานํามาถวายอาตมาเองไม่ได้ซื้อหามาจากที่ไหนหรอกเมื่อได้ฟังแบบนี้แล้วก็เลยอยากจะรบเร้านะครับให้พ่อท่านเจิมนั้นเล่าเรื่องเกี่ยวกับขัน12นักษัตว์ ให้ฟังนะครับพ่อท่านเจิมก็เลยเล่าเรื่องแบบนี้ครับเขาบอกว่าผู้ที่ขุดพบขัน12นักษัตย์ทั้ง4ใบนี้คือชาวบ้านคนหนึง่งซึ่งเป็นผู้ที่นับถือาศาสนาอิสลามโดยขุดได้ในบริเวณที่อยู่ใกล้กับสนามบินของจังหวัดนครศรีธรรมราชในปัจจุบนันตอนแรกชาวบ้านผู้นั้นได้ไปวิทปลาในแอ่งน้ําที่อยู่ในบริเวณนั้นเมื่อวิทยปลาจนน้ําในแอ่งแห้งแล้วก็สังเกตเห็นว่า มีทางน้ําเป็นสีเขียวๆไหลออกมาจากพื้นดินทางด้านที่เป็นสนามบินเขาจึงได้ขุดตามทางน้ํานั้นเข้าไปซึ่งหลังจากที่ขุดไปได้ไม่นานก็พบคัน12นนักริย์4ี่ใบพร้อมกับสิ่งของสิ่งหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายกับหัวเข็มขัดของสตรีแต่ต่อมาเขาก็ได้ขายของชิ้นนั้นให้แก่นายทหารผู้หนึ่งด้วยราคาเพียง400บาท ส่วนขาส12นักษั์ทั้ง4ใบก็ตั้งใจว่าจะขายเช่นเดียวกันแต่หากมีใครเสนอราคาให้แพงๆก็ยังไม่ได้ทันขายให้กับใครนะครับเหตุการณ์อันไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับเจ้าของผู้ขุดพบเสียก่อนกล่าวคือหลังจากขุดพบไม่กี่วัน ดวงตาทั้งสองของชายผู้นั้นก็เริ่มมัวฟ้าฟางมองเห็นอะไรไม่ชัดเจนโดยไม่มีสาเหตุอันใดเลยและในที่สุดดวงตาทั้งสองของเขาก็บอดสนิทต,ต้องทนทุกทรมานอย่างแสนสาหัสจะรักษาเยียวยาอย่างไรอาการก็ไม่ดีขึ้นผลสุดท้ายก็ได้ให้ญาติคนหนึ่งนะครับไปเชิญหมอศัยศาสตร์มาทําพิธีเข้าทรงผลปรากฏคนทรงก็ได้บอกว่าตาบอดก็เพราะสาเหตุมาจากขันที่ขุดได้นั่นเอง ทั้งนี้เพราะว่าขันเหล่านั้นเป็นของใช้ต่างศาสนาก,กันและคนทรงได้สัมทับในตอนท้ายนะครับว่าถ้าต้องการให้ดวงตาหายเป็นปกติแล้วแล้วก็จะต้องนำขันทั้งสี่ใบนี้ไปถวายให้กับวัดใดวัดหนึ่งเพราะถ้าหากไม่นำไปถวายเหตุการณ์ร้ายๆต่าง,างๆก็จะเกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอนด้วยความเสียดายผู้เป็นเจ้าของก็ได้นำขันใบใหญ่ที่สุดเพียงใบเด,เดียวมาถวายให้แก่อาตมาสองสามวันต่อมาก็ปรากฏว่า ดวงตาของเขาเริ่มมองเห็นเลือนรางแต่ก็ยังไม่หายเป็นปกติจนในที่สุดเขาก็ได้เอาขันที่เหลืออยู่อีกสาใบมาถวายแก่อัตมาอีกดวงตาทั้งสองข้างของเขาก็หายเป็นปกติมาจนถึงทุกวันนี้ส่วนอีกเรื่องนะครับก็เล่าว่ามีนากทารคนหนึ่งกับภรรยาได้มาหาอาัตมาที่กุฏิ โดยนั่งคุยอยู่กับอาตมาเป็นเวลานานจนในที่สุดก็บอกกับอาตมาว่าจะขอยืมขัน12นักษัตริย์ใบที่โตที่สุดไปทําพิธีอย่างหนึ่งที่บ้านอาตมาคิดสงสัยอยู่ในใจครับว่าเขาทั้งสองคนคงจะคิดไม่ซื่อเพราะเห็นการแสดงท่าทางพิรุษยังไงชอบกลแต่ก็ได้มอบให้ไปพร้อมกับให้เขาสัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะนะครับว่าเมื่อเสร็จจากทําพิธีแล้วก็ให้รีบนํามาส่งคืนทันทีซึ่งเขาทั้งสองก็รับปากว่าจะทําอย่างนั้น แต่ในตอนเช้ามืดของวันรุ่งขึ้นขณะที่อาตมากำลังครองผ้าเพื่อจะออกไปบินทบาทอันเป็นกิจวัตรประจำวันก็ได้ยินเสียงคนมาเรียกอาตมาที่หน้ากุฏิอาตมาชะโงกหน้าออกไปดูก็เห็นหนายทหารและภรรยาที่ได้มาขอยืมขัน12นักษัตร์ใบโตไปเมื่อวานตอนเย็นนั่นเองสองสาม,มีภรรยาก็ได้ละล่ำละลักกับอาตมาว่าท่านครับผมขอนำขันเมื่อคืนก่อนกำหนดครับทำไมต้องรีบนำมาคืนนักละ่ะผมกลัวครับดิฉันก็กลัวคะ่ะ กลัวอะไรล่ะอาตมาไม่เห็นว่าจะมีอะไรน่ากลัวเลยนำกลับไปก่อนเถอะทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยนำมาส่งคืนก็แล้วกันหลังจากนั้นสองสามีภรรยาก็เล่าเรื่องให้อาตมาฟังถึงสาเหตุที่ต้องนำขันมาคืนก่อนกำหนดนะครับว่า ตลอดคืนที่ขาน12นักษัตริย์ใบนี้ได้เก็บไว้ที่บ้านของเขาก็มีเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างเป็นต้นว่าลูกชายคนหัวปีของเขามีอาการชักดิ้นชักงอเหมือนกับคนเป็นโรคลมบ้าหมูทั้งๆที่เมื่อก่อนหน้านี้ลูกชายของเขาไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยแต่ว่าหลังจากที่เขานําดอกไม้นําธูปนําเทียนมาบูชาขัน12นักษัตริย์แล้วอาการของลูกชายก็หายเป็นปกติ หลังจากนั้นเมื่อเขาและภรรยาล้มตัวลงนอนยังไม่ทันจะหลับก็มีฝ่ามือใหญ่ๆหนาะเตอะทั้งสองมือมากดคอของเขาและภรรยาจนหายใจแทบไม่ออกพร้อมกับสัมทับเป็นเสียงของคนแก่แหบพราโดยกล่าวอย่างช้าๆอย่างชัดถ้อยชัดคำว่าเองทั้งสองจงรีบนำขันใบนี้ไปส่งคืนที่วัดเสียโดยเร็วไม่เช่นนั้นครอบครัวของเอองจะต้องได้รับกับความเดือดร้อน สองสาม,มีภรรยาเล่าให้อัตมาฟังต่อไปอีกว่าเขาทั้งสองและลูกๆต่างไม่ได้หลับนอนกันตลอดทั้งคืนเพราะความกลัวพอรุ่งเช้าเขาทั้งสองก็รีบนำขันใบนี้มาคืนแก่อัตมาและตั้งแต่วันนั้นจนบัดนี้อัตมาก็ไม่ได้พบกับสองสาม,มีภรรยาคู่นั้นอีกเลยพอท่านเจิมก็ได้เล่าให้เขาฟังต่อไปอีกครับว่า ความประหลาดของขัน12นักษัตรานี้มีปรากฏต,ต่อมาอีกหลายครั้งหลายหนจนทำให้อัตมาเชื่ออย,ย่างสนิทใจว่าขัน12นักษัตร์ทั้ง4ใบนี้มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากเหตุการณ์ที่อัตมาประทับใจและศรัทธ,ธามากที่สุดก็คือเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันมานี้เองอย่างสดๆร้อนๆ้อนอันนี้คือ,อบทความที่เขียนเมื่อปี2 5 2 0นะครับคือว่ามีขโมยได้ขึ้นมารื้อค้นสิ่งของต่างๆในกุฏิของอัตมา ระหว่างที่อาตมาไปทำธุรกิจที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอสิชนขมโมยได้ขนสิ่งของต่างๆออกจากกุฏิเกือบทุกชิ้นแต่ปรากฏว่าขมโมยไม่สามารถนำไปได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียวสิ่งของต่างๆถูกนำไปทิ้งเกลื่อนกราดอยู่ในบริเวณวัดซึ่งอาตมาก,ก็ได้กลับคืนมาทุกสิ่งทุกอย่างส่วนคันสิบสองนักกษัตริย์ทั้งสี่ใบพวกขมโมยก็ได้นำออกมาตั้งไว้หน้ากุฏิเช่นกันโดยที่ไม่สูญหายไปเลยแม้เพียงใบเดียว ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ผมหยิบยกมาอ่านให้ฟังนะครับจากหนังสือนิตยสารตัยตูนพิเศษและต้องย้ำว่าเป็นเดือนพฤศจิกายนของปี2520นะครับหรือว่าเมื่อประมาณโอ้โหเท่าไหร่45ปี46ขออภัยครับใช่ไหม46ปีมาแล้วนะครับโอ้โหเป็นเป็น แลวผมมีหนังสือเล่มนี้ได้ยังไงก็คือ,อมันเป็นหนังสือเก่าเก็บมากๆเลยนะครับก็คือไปไปค้นมาเป็นพี่ชายเป็นคนซื้อมานะครับแล้วก็ผมก็เลยอลองไปอ่านดูก็พบบทความที่น่าสนใจก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังตามนี้เลยครับแต่ว่าเรื่องของ12นักสัตรน์นี้ไม่ได้มีแต่ในเมืองนครศรีธรรมราชเท่านั้นนะครับมีปรากฏในจังหวัดต่างๆ และประเทศต่างๆด้วยนะครับซึ่งข้อมูลอันนี้ก็มาจากผู้เขียนอีกท่านหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าบันดิตสุทธรรมุสิกนะครับเผยแพร่เมื่อวันอาทิตย์ที่10มกราคมพุทธศักราช2564นะครับก็ไปหาอ่านกันได้โดยเขาบอกว่าประเทศที่เรียกชื่อปีเป็น12นักษัตวนั้นมีอยู่หลายประเทศคือทิเบตญี่ปุ่นจีนและก็แหลมอินโดจีนคือไทยขเขมรมอญยวนยวกเวนพมา่า ส่วนในอียิปต์มีอยู่บ้างนะครับที่เรียกชื่อปีเป็นสัตว์และมีอยู่ในจารึกภาษาโบราณของตุรกีชาติแรกที่ใช้ชื่อเป็นปีเป็นชื่อสัตว์สันนิฐานว่าเกิดมาจากตุรกีซึ่งเป็นตาดสาขาหนึ่งจีนคงได้มาจากตัดพระเจนจีนอักษรซึ่งสุดใจตันทากาศกล่าวไว้ในหนังสือสมาคมวรรณคดีปีที่1ฉบับที่2เรื่องของการวินิจฉัย12นักษัตวว่ามีในสมัยราชวงศ์ตั้งฮั่น ว่ามีปราญ์จีนชื่อเฮ่งซงแต่งหนังสือชื่อรุ่นห่วงเรื่องหนึ่งในหนังสือนั้นตอนหนึ่งว่าด้วย12นักษัตว์แต่ทั้งนี้ไม่ใช่ว่านักปราญ์ผู้นั้นเป็นผู้คิดค้นขึ้นและไม่ได้บอกว่านักปราญ์นั้นได้มาจากไหนมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งได้กําหนดชื่อปีเป็นชื่อสัตว์มีเป็นครั้งแรกเมื่อสมัยราชวงศ์ถังด้วยนะครับ ส่วนในประเทศญี่ปุ่นก็มีตำนานเกี่ยวกับ12นักสัตร์กล่าวว่าเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสเสด็จดับขันธปรินญิพานมนุษย์และสัตว์จึงรีบไปกราบพระบรมศพสัตว์ที่ไปเฝ้าครั้งนั้นมีวัววิ่งนำหน้าสัตว์อื่นๆมีหนูตัวเล็กกว่าสัตว์ทั้งปวงหนูก็ขอเกาะหลังวัวไปด้วยแต่พอใกล้จะถึงหนูก็กระโดดข้ามหัววัวไปถึงเป็นลำดับแรกส่วนสัตว์อื่นๆไปถึงตามลำดับตามหนูคือวัวเสือกระตา่ายนาคงู ม้าแพะลิงไก่สุนัขหมูรวมทั้งหมดได้12ตัวหนูจึงเป็นชื่อแรกของปีส่วนหมูซึ่งอุยอ้ายจึงไปถึงเป็นลำดับที่12จึงกลายมาเป็นปีตัวสุดท้ายการเรียกปี12นักษัตริย์ของไทยใช้มาตั้งแต่สมัยสุขโขทยัยปรากฏอยู่ในศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงใช้ศักราชควบกับปีนกษัตริย์คือเมื่อก่อนลายสือไทยนี้บ่มี 1205ศพปีมะแมพ่อขุนรามคำแหงหาใครใจในใจและใส่ลายสือไทยลายสือไทยนี้จึงมีเพื่อขุนนั้นใส่ไว้และมีศิลาจารึกอีกแห่งหนึ่งว่า1214ปีมะโรงพ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองศรีสัชนาลายัยสุขโขทัยนี้ปลูกต้นตาลไว้14เข้าจึงให้ช่างฟันหรอระดานหินตั้งระหว่างกลางไม้ตาลน,นี้และผู้เขียนเรื่องนี้นะครับคือคุณบัณฑิตสุธรรมุสิกเนี่ยก็คือได้บอกว่า นครศรีธรรมราชมีชาวจีนที่เดินทางมาค้าขายเข้าสู่เมืองตั้งแต่ศตวรรษที่1 1ถึง12จนถึงตอนนี้ไม่ต่ำกว่า1,300ปีเรื่องราว12นักษัตว์ที่จีนได้รับจากตุรกีซึ่งเป็นต่าสาขาหนึ่งที่จีนได้รับและต่อมาที่สมัยพระชงตั้งหัน่นโดยที่นักประวัตชาวจีนชื่อเฮงซงที่แต่งหนังสือรุ่นห่วงที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าหนังสือนี้มีตอนหนึ่งกล่าวถึง12นักษัตว์ซึ่งเป็นเรื่องที่มีมาก่อน อีกในยะหนึ่งนะครศรีธรรมราชนั้นมีความสัมพันธ์กับชาวมอญหรือรามันมาเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า800ปีชาวมอญน,นั้นเป็นชาติที่มีวัฒนธรรมประเพณีมากมาย นอกจากนั้นยังรับเอาพระพุทธศาสนามาประจําช,ชนชาติของตนซึ่งมีร่องรอยปรากฏในนครศรีธรรมราชอยู่มากมายและด้วยชนชาติชาวมอมีการพูดถึง12นักสัต์ยกเว้นพม,มา่ทาทั้งทั้งที่ชนชาวมอนก็มีดินแดนในพม,มา่าในปัจจุบันเมื่อเข้ามาสู่นครศรีธรรมราชก็ได้นำเรื่อง12นักสัตว์มาใช้เป็นนามปีเช่นเดียวกับสุโขทยัยแต่วัดที่นครศรีธรรมราชน่าจะเกิดก่อนสุโขทยัย แม้ในปัจจุบันนี้ทางราชการจะกำหนดปีด้วยตัวเลขพุทธศักราชแต่จะต้องสืบสารประเพณีที่สำคัญเอาไว้คือประเพณีปีใหม่ของไทยเดิมในวันสงกรานต์ซึ่งเป็นการเปลี่ยนปีตามจุลศ,ศักราชทั้งหมดนี้เราได้รับอิทธิพลมาจากมอญซึ่งมีนิทานหรือตำนานเกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์เป็นการนับปี12นักษัตรและมีเรื่องราวปรากฏเกี่ยวกับการแห่นางสงกรานต์กล่าวถึงธรรมบานกุมาร ตอบปัญหาเท้ากบิลบพรมเรื่องมนุษย์สามราศีกล่าวถึงนางสงกรานที่ต้องมารับเสียนเท้ากบิลบพรมที่แพ้เดิมพันการแห่นางสงกรานยังมีปรากฏอยู่ในหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นลาวขาเขมรและไทยซึ่งล้วนแล้วแต่มีอิทธิพลมาจากมอญหรือรามันซึ่งเป็นชนในดินแดนพม่าในปัจจุบันแต่ก็แปลกที่พม่าไม่ได้มีเรื่อง12นักษัตร์ปรากฏให้เห็นในปัจจุบันแต่จะมีปรากฏอยู่ในดินแดนทางตอนเหนือของไทยด้วยเคยอยู่ในการปกครองของพม่ามาก่อนที่จะมาอยู่ภายใต้การปกครองของไทยถึงแม้ชนชาวมอญจะไม่มีประเทศแต่ว่าชนชาวมอญก็อาศัยอยู่ในสยามหรือไทยอยู่เกือบทุกภูมิภาค แล้ววัฒนธรรมนี้ก็ยังมีการสืบสานต่ออยู่ในลาวเขมรและไทยมาจนถึงทุกวันนี้ครับนี่ก็คือสารนครศรีธรรมราชฉบับเดือนเมษายนปี1558ที่ถูกนำมารวบรวมและเขียนขึ้นโดยคุณบัณฑิตสุทธมุสิกในบทความที่ตั้งชื่อว่าทำไมนครศรีธรรมราชจึงได้ชื่อว่าเมือง12นักกษัตริย์ครับ